ช่วยกันหาฝนจะ
เอาช่วยกันนะ
ฝนจะตกแล้ว
เอาทีมโกต้องอยู่ทีมไหนอะ
เนี่ยทีมทีมสองอะ
อ้าวแล้วทีมสองไปไหนแล้ววะ
เนี่ยทีมสองเพิ่งอยู่นี่เอง
อ้าวแล้วไม่หลงทางเหรอ
ไม่ได้หลงนะก็ไปตามลูกศรเลย
เอาเหรอ ลูกศรก็เลี้ยวมาตั้งนี้ตั้งแต่แรกแล้ววะ
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าไอ้นั่นแล้ว งั้นแสดงว่าเขาไปทางนู้นก่อนอ๋อแสดงว่าใช่
อ่ารีบหา
อ๋อโอ้ฝนตกเรื่อย
ก็ดูดูดูดิอ่าถ่ายรูปไปแล้วไปแล้ว
ๆสีฟ้าเจอแล้วสีเขียวไม่เจอไอพี่หน่องตัวนี้เขาแยกเขาแยกโซนเหรอพี่
อะไรนะ
เขาไม่ได้ไว้ด้วยกันเหรอ
อะไรนะ
ตอนไว้อาซีไม่ได้ไว้ด้วยกันเหรอ
ไว้ด้วยกันเหรอ
ไม่เห็นนะพี่นะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะเราอ๋อเราหลบในนั้นใช่ป่ะ
ฮะ
เราหลบในบ้าน
ในในบ้านมีบ้านด้วยเหรอนี่ไว้รถรู้ไหมก็กลัวว่ะอ๋อเข้าใจแล้วพลาด เอาไงเนี่ย
เอาสุขภาพก่อนเฮียดูด้วย
กลับ มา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 หาต่อไหมน่ะหลบหลบบ้านเดไม่เจอแล้วไม่ดอกเห็นไหม
อ่ะไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ต้องแล้วมาไม่ต้องพี่เฟพี่พี่โก้
ไปทันไปทันสามเลย
ไม่ต้องเลยพี่ มามามากลับฐานเลยมา
คนส่งโก้มา
พี่โก้พี่โก้กลับฐานเลยพี่น้องมากลับฐานเลยแล้ว ไปฐานสามเลย โอ้โห เอาละไปด้วยกันเลยทีนี้ มามามากลับตามมาตามมา ตามมาตามมา เฮ้ย ไม่ work แล้วเนี่ย หาที่หลบก่อนเนี่ย เก้เก้เก้หาที่หลบฝั่งนี้ก่อนได้พี่ พี่พี่พี่
ลงไปแล้วต้องลุยแล้ว
ลุยเลยเหรอ
ลุยเลยฐานสาม
เฮ้ย เนี่ยพลาดตรงนี้ทีแรกก็เขาพี่
ไม่ดูทางใช่ไหม
พี่โก้เขาไม่ดู <laughs> ไม่ดูเลย
คนตามคนตามหมายไปทางไหนอ่ะ
นี่ครับ
คนตามหมาย
ย้อนกลับไปทางนี้ทำไมกลับละอ่าโอเคอ่ะไปครับไปครับ
เย้อ๋อเข้าสวนสมัยก่อนนะ
ครับครับโอเคครับ
ไม่ครับ ลุยต่อครับ
อ๋อโอเค
กี้จะไปต่อหรือจะกลับลูก ลุยใช่ไหมจะลุยต่อใช่ไหมไป ไปด้วยกันไปเรา ลุยเลย เออ ทีนี้รวมแล้ว ทีมสองกับทีม
ต้องลงกัน
ทีมสองกับทีมสาม
ไม่งั้นมันไม่ได้
เอาแล้วฝนตกแล้วทีนี้ตายแล้ว แม่ด่าแล้ว เอาแล้ว
ได้
มีอะไร
เออ
นอกจากเสื้อ
เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
เออ เสื้อก็ไม่ได้เอามา
เออ
เฮ้ยเอาแล้ว
แล้ว
เอาแล้ว เอาไงดีวะ
เราจะกลับหรือเปล่า
กลับไหมกี้
จบไหม
กลับในขณะที่ไปได้
กลับขณะที่ไปได้
ใช่
หรือจะไปลุย
ถ้ามันตกเยอะคง
นี่มันตกเยอะแล้วนะ
สภาพมันไม่น่าจะได้ ไม่มีอะไรกันเลย
แต่นั้นมันตกเยอะแล้วนะ
S ยี่ S สิบแปด เอาไงดีวะพี่น้อง
เขาเขาไปต่อ
น้องไหว
ไหนพี่
ไหวไหมใครอันนี้ใครรู้ใคร
ผมห่วง ห่วงลูกผมเด้
อ๋อ มาด้วยเหรอ
ใช่
ไหวนะ
ไหวอะไหวอยู่ ไหวไหมลูก ไหว ไปเฮียไป
อ่าได้ได้
กระเทินไป ลุยได้งั้น
เหลือกี่ฐานเนี่ย
เป็นไงเป็นกัน ฐานสามพูดเลยตั้งหลายฐานนะเฮียนะ
เออ
ไป เป็นไงเป็นกัน
เอาไปเลยเดี๋ยวผมตามไป
ไปค่อยๆไปนะลุงนะไป โอ้ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วครับ ฝนตกครับ ฝนตก เดี๋ยวคงจะหยุดอะไป
แต่เขาไม่ตกหนักแล้วนะ
เมื่อกี้ว่าแล้วมันต้องมีอะไรพลาด
เพราะว่าแล้วตอนนั้นน่ะตอนก่อนจะออกก่อนจะออกอะเห็นเห็นฟ้าอยู่
เออเลี้ยวไปแล้วก็เลี้ยวกลับ
แต่มาถึงนี่แล้วอ่ะต้องไปแล้วแหละ
ช่วยอะไรไม่ได้ เราก็แค่ได้ดู เอาแล้ว ไม่ได้เตรียมเลย พี่ระวังแล้วค่อยไปลูกเอาปลอดภัย
ถ้าเราไม่ได้เตรียมกัน
เออไม่งั้นสบายเลยนะ
มากันต่อ
ไปใส่แว่นใส่แว่น
นั่งลงไปเลยก็
ใส่แว่นไปเสื้อกันหนาวมาก็ไม่ได้เอามาด้วย ทีนี้ จากทีมสอง
กลายเป็นรวม
เฮ้ยกี้ระวังรถระวังรถนะระวังรถระวังรถด้วยมอเตอร์ไซค์รวมทีมแล้วทีนี้ รวมทีมแล้ว อ๋อเข้าใจแล้ว ไปโหหนักนะเนี่ย หนักนะเนี่ย หนัก หนักนะเนี่ยหนัก เอาเว้ย ไปลบกันไปลบกันลบกันลบกันไปไปเอาไปลบกันไปลบกันเฮียลบเฮียนี่ไปลูก ไม่ไหวฮึบไปลบกันดีกว่า เข้าไปลูก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อันตราย
อันนี้มันฝาฝาฝาพี่ เข้าใจ
เออเออหลบฝนหลบฝน อันตรายจะไปเหรอ
ไม่ไปหรอก
อย่าเลย แล้วแถมคิดดูมีมีวอลด้วยแล้วมีรอบฟ้าด้วยนะ
พี่โก เออ ใช่
หลายอย่าง
กดวอลรอบฟ้าเฉย
หาก่อนพี่
เออพักพักไม่ต้องสนใจเรื่องเวลา
เรียกแล้วโอ้โหไปอย่างเดียวเลย
พี่โก้พี่โก้
เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่าย
พี่โก้พาลง ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว
นี่แหละตอนนี้ทั้งสองทีม
รวมกันแล้วโอเค
หาหาสี่เหมือนกัน
ไม่ ไอ้
ตอนเนี้ยเราทั้งสองทีม
เราเราเบรกเวลาได้นะ
ไม่แต่ไอ้ตรงไอ้
ใช่แล้วเจอฝนหนักเข้าไป
อ่า
ไอ้ตรงเมื่อกี้มันเจอแต่สีฟ้าจริง ๆ นะ
ใช่
เออ มันซ่อนง่าย
เออ
เออ
นี่นี่ถ้าผมมาถึงก่อนต้องหาว่าผมเป็นคนแกล้ง
หาไม่เจอ
ไม่ไม่
ใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้
ไม่ใครจะไปคิดอย่างนั้น
เมื่อกี้ผมบอกพี่ออสทีมสุดท้าย เฮ้ยทำไมแม่งมาไวจังเลยวะ พี่ออสรู้ไหมผมหลงไปก่อนรอบหนึ่งแล้วเนี่ยแล้ววนมานี่อีกรอบนะเนี่ย
ใช่ มาขี่ล้อต้องใช้สมองเฮีย
ไม่ได้ใช้ขาใช่ไหม
อ๋อแต่หลงด้วยเหรอทีสองหลงด้วยเหรอ
ไอ้ยา
หลงเลยพี่น้อง พี่กอนำเร็วเลย
เออเป๋าตรงเป๋าตังมือถือเก็บเข้าไอ้นี่ให้ดีเลย
มาจริง
หลบฝนกันหลบฝน
มามาค่อยๆเบรกอย่าเบรกแรง
อันนี้ มาเนี่ย
ย้ายเลยย้ายเลยย้ายเลย
มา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 
อย่าห้าว
ไป
โอ้โห
ฝาฝามาเร็ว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 
ไปเลยไปเลย
ไปเร็วเลย
อ่าได้ได้โอเคครับครับ
โอ๊ตบอกแล้ว.